คืนหนึ่งผมกลับบ้านพร้อมความลับที่หนักอึ้ง ภรรยานั่งรอด้วยความเงียบที่ผิดปกติ ไม่มีการด่าไม่มีน้ำตาไม่มีคำถาม แต่หัวใจผมเต้นแรงเหมือนกำลังถูกจับได้ ผมไม่รู้เลยว่าเธอรู้ทุกอย่างมานานแค่ไหน และผมไม่รู้เลยว่าความเงียบของเธอจะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล ชื่อเรื่องผมนอกใจภรรยามานานถึงห้าปีแต่ภรรยาผมไม่เคยโวยวายหรือทำเรื่องใหญ่จนกระทั่งเมียน้อยคลอดลูก ผมนั่งอยู่ในรถที่จอดนิ่งหน้าบ้าน เครื่องยนต์ดับแล้วแต่ความร้อนยังค้างอยู่ อากาศในรถอับและทำให้ผมหายใจไม่ทั่วท้อง เหงื่อซึมที่หลังคอแม้จะเป็นกลางคืน ไฟหน้าบ้านส่องสว่างนิ่งเหมือนจับจ้องผม เสียงฝนตกเบาใส่หลังคารถเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ผมกำพวงมาลัยแน่นโดยไม่รู้ตัว ปลายนิ้วเย็นและชา โทรศัพท์วางอยู่บนเบาะข้างตัว หน้าจอดำแต่เหมือนมีแรงกดดันซ่อนอยู่ข้างใน ผมรู้ว่าข้างในบ้านมีใครบางคนนั่งรออ ผมรู้ว่าเธอได้ยินเสียงรถแล้ว แต่ไม่มีข้อความ ไม่มีสายโทรเข้า ความเงียบทำให้หัวใจผมเต้นแรงขึ้น ผมเปิดประตูรถ ลมเย็นปะทะหน้าอย่างฉับพลัน กลิ่นฝนผสมกลิ่นดินลอยเข้าจมูก ผมก้าวลงจากรถอย่างช้า รองเท้าเหยียบพื้นเปียกและลื่นเล็กน้อย ผมยืนมองประตูบ้านที่ปิดสนิท แสงไฟลอดออกมาตามขอบประตู ผมกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งราวกับไม่ได้ดื่มน้ำมาทั้งวัน มือผมสั่นเล็กน้อย ผมไม่รู้ว่ากำลังกลัวอะไร หรือกำลังรออะไร ผมเอื้อมมือไปจับลูกบิด โลหะเย็นจัดจนสะดุ้ง ผมเปิดประตูเข้าไป บ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง กลิ่นอาหารอุ่นลอยมาแตะจมูก เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย เป็นกลิ่นที่ผมเคยคิดว่าไม่มีวันหายไป ไฟในห้องนั่งเล่นเปิดอยู่ ภรรยาผมนั่งอยู่บนโซฟา เธอนั่งหลังตรง มือวางบนตัก สายตาจ้องไปที่พื้น เธอไม่ได้หันมามองผม ผมถอดรองเท้าอย่างเงียบ เสียงวางรองเท้าดังเกินกว่าที่ตั้งใจ เธอยังคงไม่ขยับ ผมเดินเข้าไปใกล้ ทุกก้าวหนักราวกับมีของถ่วง ผมรู้สึกถึงอากาศที่ตึงขึ้น ผมยืนอยู่ด้านหลังเธอ ผมอยากเรียกชื่อเธอ แต่เสียงไม่ออก ผมมองไปรอบห้อง ทุกอย่างเหมือนเดิม โซฟาตัวเดิม โต๊ะตัวเดิม รูปถ่ายบนผนังยังอยู่ที่เดิม ภาพเราสองคนยิ้มในวันแต่งงาน ภาพนั้นทำให้หน้าอกผมแน่น เธอขยับตัวเล็กน้อย เสียงผ้าถูกับโซฟาดังเบา เธอพูดขึ้นโดยไม่หันมา เสียงเธอเรียบและนิ่ง เธอบอกว่าผมกลับช้ากว่าปกติ ผมพยักหน้าโดยลืมว่าเธอไม่เห็น ผมตอบว่ารถติด คำโกหกออกมาอย่างง่ายดาย ง่ายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เธอเงียบ ความเงียบนั้นยาวและหนัก ผมรู้สึกเหมือนมีใครกดอกผมไว้ ผมเดินไปนั่งที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้าม ระยะห่างระหว่างเราสั้น แต่เหมือนไกลมาก ผมมองหน้าเธอ ใบหน้าเธอสงบ ดวงตาไม่แดง ไม่มีน้ำตา ไม่มีร่องรอยโกรธ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เธอถามว่าผมหิวไหม คำถามธรรมดา แต่ทำให้ผมสะดุ้ง ผมตอบว่าไม่หิว ทั้งที่ท้องว่างเปล่า เธอลุกขึ้น การเคลื่อนไหวของเธอช้าและมั่นคง เธอเดินไปที่ครัว เสียงฝีเท้าดังห่างออกไป ผมนั่งนิ่ง เหงื่อเย็นไหลตามขมับ ผมได้ยินเสียงจานถูกวาง เสียงช้อนกระทบจาน ทุกเสียงดังชัดเกินไป เธอกลับมาพร้อมถาดอาหาร เธอวางลงบนโต๊ะ อาหารยังร้อน ไออุ่นลอยขึ้น เธอบอกว่าเธออุ่นไว้ให้ ผมมองอาหาร แต่ไม่อยากแตะต้อง มือผมวางบนเข่า กำแน่นจนเจ็บ เธอนั่งลงตรงข้าม สายตาเธอมองผมตรง เป็นครั้งแรกตั้งแต่ผมเข้าบ้าน หัวใจผมเต้นแรงจนได้ยิน เธอถามว่าผมจำได้ไหมว่าวันนี้คือวันอะไร ผมชะงัก สมองว่างเปล่า ผมพยายามคิด แต่คิดไม่ออก เธอพยักหน้าเบา เหมือนเธอคาดคำตอบนี้ไว้แล้ว เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ครบห้าปี ผมรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้หมายถึงวันแต่งงาน ผมรู้ว่าความเงียบที่ผ่านมามีความหมาย ผมรู้ว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่น และผมรู้ว่าบางอย่างกำลังจะเริ่มต้น ภาคที่สอง คำพูดของเธอแขวนอยู่ในอากาศ ผมรู้สึกเหมือนห้องแคบลง ลมหายใจผมสั้นและถี่ ผมถามเธอว่าเธอหมายถึงอะไร เสียงผมเบาและแห้ง เธอมองผมอย่างสงบ แววตานั้นไม่ตำหนิ แววตานั้นไม่ขอคำอธิบาย เธอบอกว่าเธอจำวันแรกได้ดี วันที่ผมเริ่มกลับบ้านดึก วันที่ผมเริ่มไม่สบตาเธอ วันที่กลิ่นแปลกติดเสื้อผม ผมนั่งนิ่งและไม่ปฏิเสธ หัวใจผมเต้นช้าลงอย่างน่ากลัว เธอบอกว่าเธอเลือกเงียบ เธอบอกว่าเธออยากดูว่าผมจะไปไกลแค่ไหน ผมรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุ เธอลุกขึ้นอีกครั้ง เธอเดินไปหยิบซองเอกสารจากโต๊ะข้างผนัง ซองนั้นหนาและเรียบ เธอวางมันลงตรงหน้าผม เสียงกระทบโต๊ะเบาแต่ชัด มือผมสั่นเมื่อแตะซอง ผมเปิดซองอย่างช้า กระดาษด้านในเรียงเป็นระเบียบ ผมเห็นชื่อของผม ผมเห็นชื่อของเธอ ผมเห็นวันที่ย้อนหลังหลายปี ผมเห็นข้อความที่ผมไม่อยากเห็น ลมหายใจผมติดขัด เธอบอกว่าเธอเก็บทุกอย่างไว้ เธอบอกว่าเธอไม่ต้องการใช้มัน เธอบอกว่าเธอรอวันที่ผมจะเลือกพูดเอง ผมก้มหน้า ไหล่ผมหนักเหมือนมีหินทับ เธอถามว่าผมรักเธอไหม คำถามนั้นเรียบ แต่แทงลึก ผมอ้าปาก แต่ไม่มีเสียง เธอไม่เร่ง เธอรออ ความเงียบยาว ผมบอกว่าผมผิด คำสารภาพหลุดออกมาอย่างอ่อนแรง เธอพยักหน้า เหมือนรับรู้มานานแล้ว เธอบอกว่าความผิดไม่ใช่คำตอบ เธอบอกว่าความจริงต่างหาก ผมรู้สึกหนาว แม้อากาศในบ้านยังอุ่น โทรศัพท์ผมสั่น เสียงสั่นดังชัดบนโต๊ะ ผมมองหน้าจอ ชื่อผู้หญิงอีกคนปรากฏ มือผมหยุดนิ่ง เธอมองหน้าจอเช่นกัน เธอไม่ถาม เธอไม่แสดงสีหน้า นั่นทำให้ผมรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิม ผมกดปิดหน้าจอ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง เธอบอกว่าเธอรู้ข่าวแล้ว คำพูดนั้นทำให้ผมชะงัก เธอบอกว่าเด็กเกิดแล้ว ผมเงยหน้าขึ้นทันที หัวใจผมเต้นแรง เธอบอกว่าเธอรู้ตั้งแต่วันที่ผมเริ่มเปลี่ยน เธอบอกว่าเธอรู้ตั้งแต่วันที่ผมเริ่มโกหก ผมรู้สึกเหมือนพื้นหายไป เธอลุกขึ้นยืน เธอเดินไปที่หน้าต่าง ม่านบางไหวตามลม แสงไฟถนนสะท้อนบนกระจก เธอบอกว่าความอดทนมีขีดจำกัด เธอบอกว่าเธอถึงขีดนั้นแล้ว ผมพยายามพูด คำขอโทษเรียงในหัว แต่ไม่ออกจากปาก เธอหันกลับมา สายตาเธอมั่นคง เธอบอกว่าเธอไม่ต้องการคำสัญญา เธอบอกว่าเธอต้องการการกระทำ ผมรู้ว่าคืนนี้ยังไม่จบ ผมรู้ว่าความจริงเพิ่งเริ่มเปิดเผย และผมรู้ว่าทุกการเลือกจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคน ภาคที่สี่ ผมยืนอยู่กลางบ้านและไม่ขยับ เสียงประตูที่ปิดไปแล้วยังดังก้องในหัว อากาศเย็นลงอย่างช้า ไฟในห้องยังสว่างแต่ให้ความรู้สึกว่างเปล่า ผมมองกุญแจบ้านบนโต๊ะ โลหะสะท้อนแสงนิ่ง มือผมสั่นเมื่อเอื้อมไปแตะ ความเย็นจากกุญแจแล่นขึ้นแขน ผมวางมันลงอีกครั้ง ผมรู้สึกเหมือนมือไม่ใช่ของตัวเอง โทรศัพท์ในมือยังสั่นเป็นระยะ หน้าจอสว่างขึ้นแล้วดับลง ชื่อผู้หญิงอีกคนปรากฏอีกครั้ง ผมไม่กดรับ ผมไม่กดปิด ผมปล่อยให้มันเงียบ หัวใจผมเต้นแรงและไม่เป็นจังหวะ ผมทรุดตัวลงนั่งบนโซฟา เบาะยุบและส่งเสียงเบา ผมหลับตา ภาพภรรยาเดินออกไปอย่างชัดเจน ท่าทางมั่นคงของเธอทำให้ผมเจ็บ ผมไม่เคยเห็นเธอแบบนั้นมาก่อน ผมเคยคิดว่าเธออ่อนโยน ผมเคยคิดว่าเธอจะอยู่เสมอ ความคิดนั้นพังทลาย ผมลืมตาและมองไปรอบห้อง ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม แต่ความหมายเปลี่ยนไป ผมลุกขึ้นและเดินไปที่ครัว จานอาหารยังวางอยู่ ไออุ่นจางหาย ผมมองอาหารและรู้สึกคลื่นไส้ ผมผลักจานออกไป เสียงจานขูดโต๊ะดังชัด ผมหยิบแก้วน้ำ มือผมสั่นจนต้องใช้สองมือจับ น้ำเย็นไหลผ่านลำคอ แต่ไม่ช่วยให้ใจเย็นลง ผมวางแก้วลงแรงเกินไป น้ำกระเด็นเล็กน้อย ผมมองหยดน้ำที่ไหลบนโต๊ะ มันค่อยๆหายไป เหมือนเวลาที่ผมเสียไป ผมเดินไปที่ห้องนอน ประตูเปิดอ้า เตียงเรียบ หมอนวางคู่ ผมหยุดยืนที่ธรณีประตู ผมไม่กล้าเข้าไป กลิ่นของเธอยังอยู่ กลิ่นนั้นทำให้หน้าอกผมแน่น ผมถอยหลังหนึ่งก้าว ผมปิดประตูเบาๆ เสียงกลอนดังคลิก ผมยืนพิงผนัง แรงกดจากผนังทำให้ผมรู้สึกมั่นคงชั่วคราว โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้ผมกดรับ เสียงอีกฝั่งสั่นและเร่งรีบ เธอบอกว่าเด็กแข็งแรง เธอบอกว่าหมอชั่วโมง ผมฟังและไม่ตอบ เธอถามว่าผมอยู่ไหน ผมตอบว่าบ้าน คำตอบนั้นฟังแปลกในปาก เธอเงียบไปครู่หนึ่ง เธอบอกว่าเธออยากให้ผมไปหา เธอบอกว่าเธอไม่อยากอยู่คนเดียว ผมมองไปรอบบ้านอีกครั้ง บ้านนี้ก็ไม่ต่างจากความว่าง ผมบอกว่าให้เวลาผมคิด เสียงอีกฝั่งเงียบ เธอถามว่าผมจะมาไหม คำถามนั้นหนัก ผมไม่ตอบตรง ผมบอกว่าผมโทรกลับ สายตัดไป ความเงียบกลับมา ผมนั่งลงกับพื้น พื้นเย็นและแข็ง ผมพิงหลังกับโซฟา เพดานอยู่สูงและห่างไกล ผมรู้สึกเล็กลง ผมคิดถึงคำพูดของภรรยา คำว่าเส้นแบ่งดังซ้ำ ผมรู้ว่านี่คือจุดที่ต้องเลือก แต่ผมยังไม่กล้าขยับ ผมหลับตาและหายใจช้า เสียงนาฬิกาเดินชัด เวลาไม่หยุดรอผม ผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง โทรศัพท์นิ่ง บ้านนิ่ง แต่ความคิดไม่หยุด ผมรู้ว่าการนิ่งเฉยคือการเลือกอย่างหนึ่ง ผมรู้ว่าการหนีก็เป็นการเลือก และผมรู้ว่าทุกการเลือกจะมีราคา คืนยังยาว และผมยังอยู่ตรงกลางของมัน ภาคที่ห้า คืนลึกลงและเสียงรอบบ้านเงียบหาย ผมนั่งอยู่กับพื้นและหลังเริ่มปวด ผมขยับตัวช้าและลุกขึ้นยืน แสงไฟในบ้านดูแข็งและเย็น ผมเดินไปที่หน้าต่างและมองออกไป ถนนว่างและเปียกฝน ไฟถนนสะท้อนเป็นเส้นยาวบนพื้น ผมเห็นเงาของตัวเองบนกระจก เงานั้นดูอ่อนแรง ผมยกมือแตะกระจก ความเย็นส่งผ่านปลายนิ้ว ผมถอนหายใจยาว ลมหายใจนั้นหนักเหมือนมีของค้างอยู่ในอก ผมหันหลังให้หน้าต่าง ผมเดินไปหยิบเสื้อคลุม ผ้าหนาโอบรอบไหล่ ความอุ่นเล็กน้อยไม่ช่วยให้ใจเบา ผมหยิบกุญแจรถ เสียงโลหะกระทบกันเบา ผมยืนถือมันอยู่นาน ผมคิดถึงคำขอของอีคอน ผมคิดถึงสายตาของภรรยา สองภาพซ้อนทับในหัว ผมเดินไปเปิดประตูบ้าน ลมเย็นพัดเข้ามาทันที ผมยืนที่ธรณีประตู เท้าข้างหนึ่งอยู่ในบ้าน อีกข้างอยู่ข้างนอก ผมหยุดอยู่อย่างนั้น เสียงรถผ่านไกลๆดังขึ้น ผมก้าวออกไปข้างนอก ประตูปิดลงด้านหลัง เสียงนั้นทำให้ผมสะดุ้ง ผมเดินไปที่รถ พื้นเปียกลื่นเล็กน้อย ผมเปิดประตูรถและนั่งลง เบาะเย็นจนรู้สึกได้ ผมวางกุญแจบนตัก ผมยังไม่สตาร์ทรถ ผมนั่งนิ่งและมองพวงมาลัย ภาพเด็กทารกผุดขึ้นในหัว ภาพภรรยาที่หันหลังเดินออกไปตามมา หัวใจผมเต้นแรง ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงสองทาง ผมสตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ผมขับออกจากบ้านอย่างช้า ถนนมืดและยาว ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า เส้นทางดูเหมือนไม่มีปลาย ผมขับผ่านทางแยกหนึ่ง ผมไม่เลี้ยว ผมขับต่อไป โทรศัพท์สั่นในกระเป๋าเสื้อ ผมไม่หยิบขึ้นมาดู ผมรู้ว่าใครโทรมา ผมจอดรถข้างทาง ไฟฉุกเฉินกระพริบ ผมเอนหลังและหลับตา เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดน้ำกระทบหลังคารถดังชัด ผมยกมือปิดหน้า ความอ่อนล้าไหลเข้ามา ผมรู้ว่าผมไม่อาจหนีได้ ไม่ว่าจะไปทางไหน ผมเปิดตาและมองกระจกหน้า ภาพสะท้อนของไฟดูพร่า ผมตัดสินใจเลี้ยวรถกลับ พวงมาลัยหมุนช้า รถหันกลับทิศ ผมขับกลับเส้นทางเดิม หัวใจผมเต้นช้าลงเล็กน้อย ผมไม่รู้ว่าการกลับนี้หมายถึงอะไร แต่ผมรู้ว่าผมยังไม่พร้อมไปหาใคร ผมจอดรถหน้าบ้านอีกครั้ง ไฟหน้าบ้านยังเปิดอยู่ เหมือนรอผม ผมดับเครื่องและนั่งนิ่ง ฝนยังตกเบา ผมรู้ว่าการเลือกยังไม่จบคืนนี้ แต่ผมรู้ว่าผมเลือกไม่หนีในตอนนี้ ผมเปิดประตูรถ ลมเย็นพัดเข้ามาอีกครั้ง ผมก้าวลงและปิดประตู เสียงปิดดังชัด ผมยืนมองบ้านเงียบงัน คืนยังยาว และหัวใจผมยังหนัก แต่ผมยังอยู่ที่นี่ รอการตัดสินใจที่ใกล้เข้ามา ภาคที่หก ผมกลับเข้าบ้านและปิดประตูเบา ความเงียบต้อนรับผมอีกครั้ง ไฟในห้องยังเปิดเหมือนเดิม ผมถอดเสื้อคลุมและวางบนเก้าอี้ ร่างกายผมเริ่มไม่ล้า ผมเดินไปนั่งที่โต๊ะอาหาร เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามว่างเปล่า ผมจ้องที่นั่งนั้นอยู่นาน ผมคิดถึงเสียงเธอในครัว เสียงนั้นไม่อยู่แล้ว ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอสว่างและแสดงข้อความค้างอยู่ เป็นรูปเด็กทารก ดวงตาเล็กปิดสนิท มือเล็กกำผ้าห่มแน่น ผมรู้สึกถึงแรงดึงในออกอ ผมขยายภาพช้า รายละเอียดชัดขึ้น ผมเห็นตัวเองในสายเลือดนั้น ความจริงหนักและชัดเจน ผมวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ ผมเอามือกุมศีรษะ นิ้วกดขมับแรงเกินไป ผมหายใจลึกและช้า อากาศเข้าออกอย่างฝืน ผมลุกขึ้นและเดินไปหยิบสมุดโน้ต สมุดเล่มนี้อยู่ในลิ้นชักนานแล้ว ผมไม่เคยเปิดมันจริงจัง ผมเปิดหน้าแรก กระดาษว่างและขาว ผมหยิบปากกา มือผมสั่น ผมเขียนชื่อภรรยา หมึกซึมลงช้า ผมเขียนชื่อเด็ก ชื่อยังไม่คุ้นตา ผมหยุดเขียน ปลายปากกาค้างอยู่กลางหน้า ผมรู้ว่าชื่อนี้จะอยู่กับผมตลอดไป ผมปิดสมุด ผมยังไม่พร้อมเขียนต่อ ผมเดินไปที่ห้องนอน ประตูยังปิด ผมเปิดเข้าไปช้า กลิ่นอากาศนิ่งและคุ้น ผมนั่งลงที่ขอบเตียง ผ้าปูเตียงเย็น ผมวางมือบนหมอนฝั่งเธอ หมอนนั้นยังคงรูปเดิม ผมรู้สึกเหมือนเวลาไม่เดิน ผมนอนลงช้า เพดานอยู่ใกล้และไกลพร้อมกัน ผมหลับตา แต่ภาพไม่ยอมหาย ผมลุกขึ้นอีกครั้ง ผมเดินไปที่ห้องน้ำ กระจกสะท้อนใบหน้าที่อ่อนแรง ตาผมแดงและหม่น ผมเปิดน้ำล้างหน้า น้ำเย็นไหลผ่านแก้ม ผมมองตัวเองอีกครั้ง ชายคนนี้คือคนที่ทำทุกอย่างพัง ผมปิดน้ำ หยดสุดท้ายตกลงอ่าง ผมเช็ดหน้าและออกจากห้องน้ำ ผมกลับไปนั่งที่โซฟา โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความ เป็นข้อความจากภรรยา ข้อความสั้นและเรียบ เธอบอกว่าเธอถึงที่พักแล้ว เธอบอกว่าเธอปลอดภัย ผมอ่านซ้ำหลายครั้ง ผมไม่ตอบทันที ผมพิมพ์ข้อความสั้น ผมบอกว่าให้เธอพักผ่อน ผมกดส่ง หน้าจอกลับสู่ความเงียบ หัวใจผมเต้นช้าลง ความตึงในอกคลายเล็กน้อย ผมเอนหลังพิงโซฟา แสงไฟเหนือศีรษะดูอ่อนลง ผมรู้ว่าการพูดความจริงกำลังใกล้เข้ามา ผมรู้ว่าพรุ่งนี้จะหนัก ผมไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร แต่ผมรู้ว่าผมจะไม่เงียบอีก คืนใกล้สิ้นสุด และการตัดสินใจใกล้เข้ามา ภาคที่เจ็ด แสงเช้าค่อยๆลอดผ่านม่านบาง ผมลืมตาและรู้สึกหนักทั้งตัว โซฟาแข็งและเย็น ร่างกายผมปวดเมื่อย ผมนั่งนิ่งและฟังเสียงเช้า เสียงนกดังแผ่วจากไกล เมืองเริ่มตื่น แต่บ้านยังเงียบ ผมลุกขึ้นช้า ขาผมชาเล็กน้อย ผมเดินไปเปิดม่าน แสงเช้าสาดเข้ามาแรง ฝุ่นลอยในอากาศ ผมหลับตาชั่วครู่ ผมหายใจลึก อากาศเช้าเย็นและใส ผมเดินไปที่ครัว เครื่องชงกาแฟนิ่ง ผมไม่เปิดมัน ผมหยิบแก้วน้ำแทน น้ำเย็นช่วยให้ตาสว่าง ผมมองนาฬิกา เวลายังเช้าเกินไป แต่ผมไม่อยากรออ ผมหยิบโทรศัพท์ หน้าจอสว่าง ไม่มีข้อความใหม่ ผมเปิดแอปสนทนา ชื่อภรรยาอยู่ด้านบน ผมกดเข้าไป หน้าจอว่าง ผมพิมพ์ช้า ผมบอกว่าผมพร้อมพูดความจริงทั้งหมด ผมกดส่ง หัวใจผมเต้นแรง ผมวางโทรศัพท์ลง ผมเดินวนในบ้าน ก้าวเท้าซ้ำเส้นเดิม ความคิดไม่หยุด ผมหยุดที่หน้ารูปแต่งงาน กรอบรูปสะท้อนแสงเช้า รอยยิ้มในภาพดูไกล ผมเอื้อมมือแตะกรอบ กระจกเย็น ผมรู้ว่าผมทำลายสิ่งนี้เอง โทรศัพท์สั่น ผมหยิบขึ้นมาทันที เป็นข้อความตอบกลับ เธอบอกว่าเธอจะมาที่บ้าน เธอบอกว่าให้ผมรออ ผมอ่านซ้ำ มือผมสั่น ผมรู้สึกกลัว แต่ผมไม่ถอย ผมจัดบ้านเล็กน้อย ไม่ใช่เพื่อซ่อน แต่เพื่อให้มีที่นั่งพูด ผมเช็ดโต๊ะ ผมเก็บจาน การเคลื่อนไหวทำให้ผมตั้งสติ ผมนั่งลงและรออ เวลาผ่านไปช้า เสียงรถจากถนนดังขึ้น ผมหันไปมองประตู เสียงกุญแจดังจากด้านนอก หัวใจผมหยุดชั่วครู่ ประตูเปิด เธอเดินเข้ามา สีหน้าเธอสงบ แต่ดวงตาเหนื่อย เธอถอดรองเท้า เธอไม่มองผมทันที เธอเดินไปนั่งที่เดิม ผมยืนอยู่ตรงข้าม ระยะห่างสั้น แต่หนัก เธอมองผมในที่สุด สายตานั้นรออ ผมเริ่มพูด เสียงผมสั่น ผมเล่าโดยไม่ตัด ผมไม่แก้ตัว ผมไม่ปกปิด ทุกคำคือความจริง เธอฟัง เธอไม่ขัด เธอไม่เปลี่ยนสีหน้า ความเงียบระหว่างคำพูดหนัก ผมพูดถึงเด็ก ผมพูดถึงความผิด ผมพูดถึงความกลัว ผมพูดถึงการไม่กล้าหยุด คำสุดท้ายหลุดออกช้า ผมบอกว่าผมยอมรับทุกผล เธอหลับตา ลมหายใจเธอยาว เธอลืมตาอีกครั้ง เธอบอกว่าเธอขอบคุณที่ผมพูด น้ำเสียงเธอเรียบ เธอบอกว่าความจริงสำคัญ เธอบอกว่าความเจ็บยังอยู่ ผมนั่งนิ่ง ผมไม่ขออะไร เธอบอกว่าการตัดสินใจยังไม่จบ เธอบอกว่าเธอต้องการเวลา ผมพยักหน้า ผมยอมรับ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิม มันไม่กดทับ มันรอคำตอบสุดท้าย และผมรู้ว่าภาพสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้ว